เสียงอ่านพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์ เรื่อง ทุติยอุรุเวลสูตร ว่าด้วยพุทธกิจในตำบลอุรุเวลาสูตรที่สอง ภิกษุทั้งหลาย เมื่อแรกตรัสรู้ เราอาศัยอยู่ที่ต้นอัชฌปาลนิโคธ ใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ตำบลอุรุเวลา ครั้งนั้นแล พราหมณ์จำนวนมาก เป็นผู้แก่ ผู้เฒ่า ผู้ใหญ่ ผู้ล่วงกาลผ่านวัย เข้ามาหาเราถึงที่อยู่ ได้สนทนาปราศัยพอเป็นที่บันเทิงใจ พอเป็นที่ระลึกถึงกัน แล้วนั่งณที่สมควร ได้กล่าวกับเราดังนี้ว่า ท่านพระโคดม พวกข้าพเจ้าได้ทราบมาว่า พระสมณโคดมไม่อภิวาท ไม่ลุกรับพวกพราหมณ์ผู้แก่ ผู้เฒ่า ผู้ใหญ่ ผู้ล่วงกาลผ่านวัย หรือไม่เชื้อเชิญให้นั่ง ท่านพระโคดม เรื่องที่พวกข้าพเจ้าได้ทราบมานั้นจริงทีเดียว เพราะท่านพระโคดมไม่อภิวาท ไม่ลุกรับพวกพราหมณ์ผู้แก่ ผู้เฒ่า ผู้ใหญ่ ผู้ล่วงกาลผ่านวัย หรือไม่เชื้อเชิญให้นั่ง การที่พระโคดมทำเช่นนั้นไม่สมควรเลย เรานั้นได้มีความดำริว่า ท่านเหล่านี้ไม่รู้จักเถระ หรือธรรมที่ทำให้เป็นเถระ ถึงแม้นับมาแต่เกิดมา ขออภัยนะคะ ถึงแม้นับแต่เกิดมา บุคคลจะเป็นคนแก่มีอายุ 80 ปี 90 ปี หรือ 100 ปี แต่เขาพูดไม่ถูกเวลา พูดคำไม่จริง พูดไม่อิงประโยชน์ พูดไม่อิงธรรม พูดไม่อิงวินัย พูดคำไม่มีหลักฐาน ไม่มีที่อ้างอิง ไม่มีที่กำหนด ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่เหมาะแก่เวลา เขาย่อมถึงการนับว่า เป็นเถระผู้โง่เขลาโดยแท้ ถึงแม้ว่าจะเป็นเด็ก ยังเป็นหนุ่มรุ่นเยาว์ มีผมดำสนิท ประกอบด้วยความเป็นหนุ่มแน่น อยู่ในปฐมวัย แต่เขาพูดถูกเวลา พูดคำจริง พูดอิงประโยชน์ พูดอิงธรรม พูดอิงวินัย พูดคำมีหลักฐาน มีที่อ้างอิง มีที่กำหนด ประกอบด้วยประโยชน์ เหมาะแก่เวลา เขาย่อมถึงการนับว่า เป็นเถระผู้ฉลาดโดยแท้ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมที่ทำให้เป็นเถระสี่ประการนี้ ธรรมที่ทำให้เป็นเถระสี่ประการอะไรบ้าง คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1 เป็นผู้มีศีล สำรวมด้วยการสังวรในปาติโมกข์ เพียบพร้อมด้วยอาจาระและโคจระอยู่ มีปกติเห็นภัยในโทษแม้เล็กน้อย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย 2. เป็นพหูสูต ทรงสุตะ สั่งสมสุตะ เป็นผู้ได้ฟังมาก ซึ่งธรรมทั้งหลาย ที่มีความงามในเบื้องต้น มีความงามในท่ามกลาง และมีความงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถและพยัญชนะ บริสุทธิ์ บริบูรณ์ ครบถ้วน ทรงจำไว้ได้ คล่องปาก ขึ้นใจ แทงตลอดดีด้วยทิฏฐิ 3. เป็นผู้ได้ฌานสี่ อันมีในจิตยิ่ง ซึ่งเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ตามความปรารถนา ได้โดยไม่ยาก ได้โดยไม่ลำบาก 4. ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันไม่มีอาสวะ เพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเอง เข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ภิกษุทั้งหลาย ธรรมที่ทำให้เป็นเถระสี่ประการนี้แล บุคคลผู้มีจิตฟุ้งซ่าน มีความดำริไม่มั่นคงเหมือน มาฤคะ ยินดีในอสธรรม กล่าวคำไร้สาระเป็นอันมาก มีความเห็นต่ำทราม ไม่มีความเอื้อเฟื้อ ย่อมห่างไกลจากความเป็นผู้มั่นคง ส่วนบุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยศีล มีสุตตะ มีปฏิภาณประกอบอยู่ในธรรมที่มั่นคง ย่อมเห็นแจ้งอรรถด้วยอริยสัจ ด้วยมรรคปัญญา ถึงฝั่งแห่งธรรมทั้งปวง ไม่มีกิเลสเกาะยึดไว้ มีปฏิภาณ ละความเกิดและความตายได้แล้ว เพียบพร้อมด้วยพรหมจรรย์ เราเรียกภิกษุผู้ไม่มีอาสวะว่าเถระ เราเรียกภิกษุนั้นว่าเถระ เพราะสิ้นอาสวะทั้งหลาย คำอธิบายจากเชิงอรรถที่สมควร ในที่นี้หมายถึงที่เหมาะสม เว้นโทษการนั่งหกประการคือ ไกลเกินไป ใกล้เกินไป อยู่เหนือลม สูงเกินไป อยู่ตรงหน้าเกินไป อยู่ข้างหลังเกินไป เป็นเถระหมายถึงผู้มีใจมั่นคงหนักแน่น แทงตลอดดีด้วยทิฏฐิหมายถึงรู้แจ้งธรรมโดยผลและเหตุด้วยปัญญา จิตยิ่ง คือ อภิเจตสิก หมายถึง จิตที่บริสุทธิ์ดียิ่ง ถึงฝั่งแห่งธรรมทั้งปวงหมายถึง ที่สุดคือฝั่งหกประการ คือ 1. ฝั่งอภิญญา 2. ฝั่งปริญญา 3. ฝั่งปหานะ 4. ฝั่งภาวนา 5. ฝั่งสัจฉิกิริยา 6. ฝั่งสมาบัติ พระสัทธรรมจากพระไตรปิฎกเล่มที่ 21 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 13 อังคุตตรนิกาย จตุกกนิบาต ปฐมปัณณาส เสียงอ่านโดยบัวสวรรค์